ฝากฝาก
ใครวะใครไอ้นี่เอาดิยังยังตังฝากเลยยังตังฝากเลยฝากเลย โหมันฝากไปแล้ว
ได้อยู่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 สามพันสามพัน
ฝากฝากอีกฝาก มึงมาดิไอ้พวกเหี้ย ไป เลยหมายเลขหนึ่งตามมา
Welcome to Bank It, a coin hunt where contestants will.
เพื่อนๆ โอ้โหมันทุบโคตรแรงเลยไอ้เหี้ยมันมันชุบหน่อย
Here we go, Scotty.
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
The teams are getting to know each other out there.
เออชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
And by that I mean we have our first
โดน กูโดนอยู่
อ๋อโอเคโอเคครับครับ
elimination.
กูหลบอยู่กูหลบอยู่กูโดนกูขอรีเจนเพิ่มก่อน
กูตายแล้วนะ
โอ้โหมีอีก สมบูรณ์มีอีก เฮ้ยมึงปืนพกเหรอปืนปืนโอ๊ตเหี้ย
ยิงปืน
ปืนป้อมปืนป้อมปืน
พวกมัน
ป้อมปืน
ป้อมป้อมปืนป้อมปืน
ตัวฮิวนั่นแหละมีใครเล่นอยู่เนี่ย
โกโกโก
สวยสวย ไอ้เหี้ยเล่นเหลือนิดเดียวโอ้
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
สวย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 
ตาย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 
สวยแล้วตังค์ทันได้ตังค์มาแพ้ปะ
เฮ้ยอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งช่วยหน่อย
แล้วตั้งมันแล้วตั้งมัน
มีสามพัน เอาหายไปไหนอะโหล
ไอ้เหี้ยมันทุบโคตรแรงเลยมันจะตายห่าอยู่แล้วเก้าพันเนี่ย
แล้วไอ้เหี้ย
A member of the Overdogs is the contestant to chase.
กูจะตายกูจะตาย
With all those coins,
สู้ฮิวสู้ดิฮิวสู้ดิ
หิวหิวหิวหน่อยหิวหน่อย
เลยเลย
โอ้ยเหี้ย
มันถอยไปแล้ว
ไม่มีตังค์เลยนะตอนนี้
ไอ้ช่วยได้ปะเจ้า เอามันเอามันเอามัน
โอ้ยเหี้ยโดนฟัน
ผมไม่ได้ฝากตังค์เลยว่ะ
เหี้ยตายขายหมดเลยเหี้ย
โว้ยมันโคตรนัวเลยว่ะตรงนี้ ถูกใจใครยิงกู
ไอ้ที่นั่นแปดพันอ่ะ
เอาดิเอาตังค์กู
ข้างบนมีตัวหนึ่งผี
เออในบ้านมีตัวนึง
Down there.
ไปนึงมันกูหาที่ฝากให้มึง
ตาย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  มีสี่พัน
กูมาช่วยแล้ว
Mayhem. Let's see how our contestants adapt to the sky being a threat now.
แม่งทุบทีกูแตกเลยไอ้เชี่ยอ้วนเนี่ยพันแปดพันรู้เก็บรู้ แต่อีกแต่อีกแต่อีกมาลูกมีห้าพันแปดพัน
กูมีหกพันหิวหน่อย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 
กูมีแปดพัน
ล็อกหน่อยล็อกหน่อย
โอ้โหยังรู้มันมีคนเจ็บมาก
อยู่บนหลังคาอยู่เนาะ
เออ
กูชุบเอง
เฮ้ย สวยสวยสวยเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์เฮ้ยวิ่งวิ่ง
กูหิวอยู่กูหิวอยู่สวยสวยฝากฝากรีบฝากรีบฝาก
มีสามพันมีสามพัน กูกูฝากฝากมันฝากฝากมันเฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ใครมาเอ้า ปล่อยให้มันเข้ามายิงกูได้
โอ้โหตัวเดียวเหี้ย
เย้
เยอะเยอะ
เออเออไอพี่นี่ฝาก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  เออสวย ชุบได้นะ
กูหิวให้มึงอยู่ไอ้เมื่อกี้
เออกูรู้แล้วไอ้เหี้ยแล้วมันมันมันเดินเข้ามาฆ่าอย่างเหี้ยเลยนะเหี้ย
เฮ้ยล่างเรามี ใต้ตึกใต้ตึก ใต้ตึกเราเลย
ใช่เหรอ อยู่เหรอ
นี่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 
ตาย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 
ทำอีก
ตาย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 
ตาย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  เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์สวยเฮ้ย
โอ้ยของล่างของล่างของล่าง
Risky business.
ตาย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 
เยอะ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 
โอ้
ไอ้ไกลอยู่ไอ้ไกลอยู่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้เต็มเลย
ไม่กูวิ่งไปฝากนะ
เฮ้ย
กูตังเยอะอยู่อ่ะกูวิ่งไปฝากนะ
โอ้โห
สีอะไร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 
Dogs is a walking gold mine.
คุณนึงอยู่ข้างบนอ่ะ
It's either bank or bust for them now.
เจ็บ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 
เอามาหน่อยเออตายนี่ โอ้โหหมุนมือหลอมๆช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
บีบีบีมาบีมาบีมาบีโดนมาโดนมาโดนมา
โอ้ยเหี้ย
ฝากฝาก
ใครวะใครไอ้นี่เอาดิยังยังตังฝากเลยยังตังฝากเลยฝากเลย โอ้มันฝากแล้ว
ได้อยู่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 สามพันสามพัน
เอาฝากฝากอีกฝาก ไม่ต้องชุบไอ้กูเกิดแล้ว
เออ
ชนะแล้ว
สวย
เฮียอย่างตึง
ตึงจัดตึงจัดตึงจัด
ไอ้ไอ้